ดูนี่แต่รายการสวัสดีครับ เอานี่ KamolSF นะครับ มานำเสนอวิธีการถอดหัวสว่านนะครับ ขั้นแรกเลยคือเราต้อง นะครับ อ้าออกให้หมดนะครับ ให้สุดนะครับ แล้วใช้ไขควงครับ ไข นะครับ เกลียวข้างในเป็นเกลียวย้อนนะครับ หมุนไปทางนี้นะครับ หมุนไปทางนี้ หมุนมือไขเข้าครับ เป็นการไขออกนะครับ หมุนเสร็จปุ๊บ น็อตก็ดึงออกออกมานะฮะ อ่า นะครับ เสร็จแล้วเราได้หัวสว่านนี้เสร็จปุ๊บ วิธีนะครับ ที่จะให้ออกง่ายๆ ใช้ค้อนครับ นะครับ ตอกลงไปตรงๆ นะครับ ตอกให้มันแรงนี้หน่อยนะครับ แต่นี่ผมตอกให้ดูเฉยๆครับ เสร็จแล้ววางครับ วางลงนะครับ แล้วหาสิ่วหรืออะไรก็ได้ครับ ใส่ในช่องนี้ครับ แล้วตอกด้านนี้ครับ ตอกไป อ่า นะครับ ด้านแบบนี้ครับ มันก็จะออกมาเห็นไหมครับ เป็นเรียบร้อยครับ วิธีการถอดหัวสว่านครับ ขอบคุณครับ